โอ้มีหอดการเอาอัน
วิธีเซียนครับ
ใบเออ
วิธีเซียน นี่
นี่ตัวบักไงเฮ้ยใครพร้อมวะ
โอ้ขันเกิดนี่อย่าลืมเด้อขันชิปนี่เกิดที่ว่าเสียห้องให้เด้อ
เออได้
เออ
ได้
คนเฮาทุกมื้อนี้มันคบกันเพื่อผลประโยชน์ที่
มากันกินปลาน้ำกันพี่อ่ะ
สั่นว่ามื้อนี้วิธีเสียนนี่เนาะ
นี่
อืม
บ่มาเลย
บ่เอาอย่างมาเลย
ไม่ฮักไม่เอา
รู้ทั้งรู้อะ การขับเคลื่อนมันเปิดกระติกครบเครื่อง
ไปซื้อน้ำอัดลมมาอีกน้ำเปล่าอยู่หลังกระบะอยู่เลยไปเยอะนะ
ให้เขากินก่อน
อืม
ชื่อเหล้าขาวมาแล้วเนาะ
อ่ะ เขาบ่กินเหล้าเขาสูบซ้ายังวะ
เติมก่อนเนี่ยทางนี่
มีสองผู้เดียวว่ะ
ถ่ายรูปวะ ถ่ายรูปวะเออ นี่เลยว่า
อ๋อแม่ ถ่ายแม่
ถ่ายลงกลุ่มอยู่ว่าโปรตีค่อยได้
อ๋อ
เอาเขา
มาเลยครับกินโค อันนี้อย่าจื้อวะเนี่ย
เติมไหม
ผู้ใดบอกนี่อยาก ซื้อกินเอานั้นจบแล้วเด้
โคตรโหดอ่ะ
ขอไปเมื่อ
นี่อย่างนี้ไม่กินน้ำเขา
เอาผู้หาเลยนี่
เพื่อหา โอ้ มาหอดก็ได้กินเลยไหม
อ้ามหา เอาตีก่อนไง
โอ้
เรื่อง
แซ่บมามา
เออ เอาก่อนเอาก่อน
ไม่งั้นกระทายอยู่ตลอดมันก็นี่เขาก็มาดู
เสียนอัด เส้นหยังบุนี่เส้น หยังนี่
พลทหาร
ทหารสินี่เส้นหยังนี่
โปเต้ครับ
เออเส้นโปเต้เออเส้นจี
กันสิ
เส้นเกม
ฉันเก่ง ยืนว่าไม่ได้เขียบ
เออ
เส้นหยังนี่
อ๋อ
เซมินี่เนาะ
แม่ตั้งให้
ฟูสิได้ปลาตัวใหญ่ก็มัว กินออกซ่าก็มัว
เขาต้องให้เก็บวัตถุดิบดี
อยากสมกับมาอยากอ่ะ
อืม
จากมาเด้ตอนแรกว่าอ้ายว่าอ้ายสิถ่ายคลิปก่อน
เขาก็ว่ามาช่วยดูเนาะ
สิแม่น
ไหนอยู่
คำเหรอ
ก็แน่นอนเขาจะนี่เนาะ
น้องเขาก็จะไปทำงานของเขาแล้ว